โตขนาดนี้แล้วอ่ะกินยาเม็ดได้แล้วมัวแต่กินยาน้ำอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะหายสักที ประโยคนี้จริงปะเชื่อว่าประโยคนี้นะครับถ้าบ้านใครนะครับที่มีลูกเนาะอายุประมาณสัก5ขวบ6ขวบถึง8ขวบมาเนี้ยที่เริ่มจะหัดกินยาเม็ดได้นะครับอาจจะเจอประโยคนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บางคนเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะที่แบบว่าอยากจะให้เด็กกินยาเม็ดว่ามันจะได้หายจากอาการเจ็บปวดได้เร็วขึ้นนั่นเองมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า มาดูกันเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะตัวนี้เป็นซาร่าขนาด250มิลลิกรัมนะครับใน 5 ml เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นไทลินอลนะครับ500มิลลิกรัมเนาะคือจะสังเกตว่ามันคือตัวยาพาราเซตามอลเหมือนกันนะแต่แบบเม็ดเนี่ยมัน500มิลลิกรัมเนาะส่วนแบบน้ำเนี่ย1ช้อนมี250มิลลิกรัมทีนี้จะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ประมาณสัก8ขวบเนี่ยน้ำหนักประมาณจะ25กิโลนะซึ่งโดสยาของพาราเซตามอลเนี่ยก็จะต้องได้รับครั้งละประมาณ250มิลลิกรัมต่อครั้งเนี่ยแหละทุก 4-6 ชั่วโมงนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ต้องกินยาซาร่าแบบน้ำเนาะก็ต้องกิน1ช้อนเนาะหรือว่า5 ml นั่นเอง5 cc เนาะแล้วแต่จะให้เลยว่าเป็น syringe เป็นช้อนเนาะแล้วแต่เลยนะครับแต่สมมติว่าเด็กคนนี้กินยาเม็ดได้เนาะเขาต้องได้รับยาไทลินอลเนี่ยประมาณครึ่งเม็ด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าครึ่งเม็ดของ500เนี่ยก็คือ250มิลลิกรัมเหมือนกัน ทีนี้ก็จะเห็นว่าไม่ว่าเด็กคนนี้จะเป็นไข้หรือว่ากินยาน้ำหรือยาเม็ดอะก็จะได้พาราเซตามอล250มิลลิกรัมเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วตัวยาก็เท่ากันเป๊ะๆเลย ในเรื่องของตัวยาจบไปทีนี้มาเปรียบเทียบกันว่าแล้วถ้าเป็นยาน้ำกับยาเม็ดอะมันหายเร็วหายช้าต่างกันจริงหรือเปล่าถ้าอธิบายการดูดซึมยาตามหลักเภสัชศาสตร์เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะยาน้ำเนี่ยเวลามันกินเข้าไปปุ๊บนะมันสามารถดูดซึมได้เลยแต่ยาเม็ดเนี่ยเวลากินเข้าไปมันต้องแตกตัวก่อนแล้วค่อยละลายแล้วถึงจะดูดซึมได้ ก็จะเห็นว่ายาเม็ดจริงๆแล้วมีกระบวนการในการก่อนดูดซึมเนี่ยเยอะกว่าประมาณ1ขั้นตอน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกินยาน้ำเนี่ยอาจจะหายไวกว่านะถ้าอธิบายแบบตามหลักการเลยนะครับคลิปนี้สรุปว่าถ้าลูกคุณเนี่ยเขายังกินยาเม็ดไม่ได้นะก็ไม่ต้องบังคับหรอกครับกินยาน้ำก็หายเหมือนกันเนาะแค่มันต่างตรงที่ว่ายาบางตัวเนี่ยมันไม่มีแบบน้ำเท่านั้นเองซึ่งถ้าสมมติว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็จะสั่งให้เภสัชเนี่ยครับเตรียมยาเม็ดบดให้เพื่อเป็นยาน้ำให้ลูกคุณเนี่ยได้ทานโดยง่ายอยู่ดีเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยเลยนะและที่สำคัญคือการสร้างประสบการณ์ในการกินยาของเด็กเนี่ยเวลาที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยถ้าสมมติว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันง่ายสำหรับเขาทำให้เขาหายป่วยไวที่สุดครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไหมฮะถ้ามีประโยชน์ฝากกดแชร์กดบันทึกให้หน่อยนะครับ